เอาละครับผมตอนนี้พวกเธอก็อยู่ในรายการ keawtakom และตอนนี้พวกเธอก็อยู่ในเกม One Piece Pirate Warriors 4 นะครับผมวู้ฮู้ วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันแบบว่า เอายังไงเดีย แบบ ไร้ศักดิ์ศรีอ่ะคอยดูนะ ตอนนี้ลูฟี่ขึ้นเป็น4จักรพรรดิแล้วใช่ไหม มา นี่ลูฟี่โกรธนะครับผมแบบว่าคอคอไดเคยกระทืบมันไง นี่เห็นไหมมันเรียกเพื่อนมาแล้วเนี่ยดู นี่ครับผมแบบจัดหนักให้เลยครับแชงคูดกับลูฟี่ลุมกระทืบให้ <laughs> ผมว่าคอคอไดนี่ไม่เกิน5 นาทีผมว่าแตกนี่ ไปดูกันเลยเดี๋ยว แตกมึงแตก แตกแน่นอนอย่างนี้ ปืนไปก่อนครับลุมลุม <laughs> ลุม โอ้โห <laughs> สงสารเลยว่ะเย้ย โอ้โห ปืนของ9 มม.คือคำตอบ <laughs> โกงชิบหายเลย โอ้ฟันให้โดนโดนหน่อยแชง อุ้ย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  ความไร้ศักดิ์ศรีนี่มันอะไรกัน โอ้โห โกงจัดอ่ะน้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ตีแทบไม่เข้าครับ นี่เล่นระดับยากนะ ดูครับ มาแล้วครับไลท์ผมคือผมคิดถึง One Piece Odyssey ไงอยากเล่น One Piece ไงเล่นนี้แก้ขัดไปก่อน ดูความไร้ศักดิ์ศรีครับ โอ้โหปืนครับ9 มม.คือคำตอบ โอ้ยแค่นี้ไม่พอนะครับ โอ้โหระวังโดนทรายดูดว่ะกูไม่กลัวหรอกทรายอะตอนนี้บอกเขาก็ได้เหอะไอ้ระวังตัวเอง อย่างโกง เย็ดเค โอ้ เย็ดเค ดูครับ เราต้องเอาจริงกันหน่อยละ ความไร้ศักดิ์ศรีนี่มันอะไรกันลุมกับ ปืน ตายห่า อย่างโกงเลย โอ้เลือดไม่ลดเลย เชี่ย นี่ผมแทบไม่ได้เล่น สงสารเขาได้ว่ะ ทำไงดีวะ ลูฟี่นายกับฉันได้แก้แค้นแล้ว ไหนลองปล่อยฮาคิราชันใส่โอคอไดเจ็บเปล่า อ้าวไม่ใช่ปล่อยอีกอัน โอ้โห อย่างโกงอะครับไหนลองดิ ฮาคิราชันครับ ไอเชี่ยแทบไม่ลดเลย <laughs> มันไว้เคลียร์ลูกจ๊อกจริงๆอ่ะ เอาละครับ นี่หันหลังให้กันด้วย นี่แล้วแม่งไม่โดนใครเลย ไหนอาบาน่าอาบาน่าอะไรนะมึง ศึกแห่งความไร้ศักดิ์ศรีอุ๊ย มา มึง ตายแตกไปเลยมึงเขาก็ได้ โอ้โหนี่ผมเล่นแบบระดับไม่เชื่อดู นี่เล่นระดับยากนะ เรียบร้อย อะไรเนี่ยโอ้ย เป็นไงครับความไร้ศักดิ์ศรีขนาดนี้ เอาข้าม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  ข้ามโอ้โหหาชิบหายเลย โอ้โหครับ ลูฟี่บอกว่าโอ้โหขอบใจนายมากเอส นี่ครับไม่ต้องไปหา ไม่ต้องไปเจอกันที่ไหนละเจอกันที่นี่แหละเห็นไหมช่วยสู้แล้ว <laughs> ตลกชิบหายเลย โอ้แล้วจากนั้นไม่พอนะ ลูฟี่ย้อนอดีตกลับมาด้วย เนี่ยผม ไปเห็นในตัวอย่าง Odyssey นะแล้วแบบเห็นไหมนี่เดี๋ยวดูไม่ต้องไปดูแล้ว Odyssey มาดูนี่ดีกว่าคอยดูนะ เอาละครับลูฟี่โดนย้อนเวลามากระทืบคอคอไดดูครับ อย่างเถื่อนเห็นไหม ดูครับลูฟี่มีเกียร์4ด้วยเดี๋ยว นี่ <laughs> เฮียคนไร้ศักดิ์ศรีเลยเฮียเอ้ย โอ้โห เฮียอย่าโกง โอ้โห เอาจริงนะจะไปอยู่ใน นั้นแตกอะผมบอกเลยจะไปแบบร่างนี้ไปอยู่ในตอนนั้นอะไปกระทืบคอคอไดตอนนั้นอะแตกหมดอะไอ้เหี้ย โอ้ไม่ต้องสอนแล้ว เอาละครับ มาดูครับ <laughs> เกียร์สี่ โอ้โห เมื่อกี้แชงคูช่วยนะรอบนี้กระทืบเองเลยครับย้อนอดีตมากระทืบแค้นจัด ไหนครับโอ้โห ยังมึงยังมึงอันนี้อะไรนะกดที อุ้ย เรียบร้อยครับ แตกแตกบอกเลย แตกแตกแตก โอ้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 บาวแมนจะหมดยัง ตอนนี้เล่นอะไรกด F กดอะไรทำอะไร โอ้ดีท่านี้ผมก็ลืมชื่อท่าแล้วเว้ย ดูตลอดนะเรื่องนี้แต่ผมลืมชื่อท่า มึงจะทำอะไรกูได้ร่างนี้ มึงเจอลูฟี่ย้อนอดีตกลับมากระทืบหน่อย เฮ้ยอะไรอะสุสานเหรอ ดูว่าบินได้ครับ เอาหมดพลังแล้ว ยังสเน็กแมนก็มี โอ้ยอย่างโกงเลยเฮีย เรื่องมึงอะมึงกระทืบมันเถอะมึงเก่งกว่าเยอะเก่งกว่ามันเยอะ ครับโอ้โหสเน็กแมน บอกเลยร่างนี้คาตาคุริยังเหนื่อยมึงเป็นใครฮะไอ้คอคอได มึงเป็นใครคอคอไดมึงเป็นใคร กูตอนนี้ก็เป็นจักรพรรดิแล้ว โอ้โหสเน็กแมน โอ้โหเดี๋ยวมึน กดทีครับ กระทืบไม่พัก โกมุโนโกโน มองไม่เห็นไว้มุมกล้อง โอ้ยอย่างโกงอ่ะ นี่กูยังไม่ได้เอาร่างเทพนิกะมานะไอ้ห่านี่ถ้ากูเอาเทพนิกะมามึงแตกไอ้เหี้ยบอกเลย เอาโดนดูดโดนดูดโดนดูด ไงดูดแล้วไม่เป็นไรเห็นป่ะโหดครับโหดจัดเลยร่างเนี้ยบอกเลย นี่ผมเล่นระดับยากนะบอกเลยอึดเหมือนกันนะเขาก็ได้อะ เอาครับเกียร์สาอ๋อ ท้าไปแล้ว นี่ผมลืมชื่อท่าตลอดเลย เอาละครับ เกียร์3ชัวร์ แตกเอาเดี๋ยวใส่เสื้อกล้ามเฉย ฉันก็จะก้าวข้ามนายไปให้ได้โอ้ มึงก้าวข้ามไกลแล้วเพื่อน เอาละครับ โอ้โหไอ้นี่คือร่างแรกเลยเมื่อกี้ย้อนอดีตไงย้อนอดีตหมดแล้วย้อนอดีตหมดแล้วมาใช้นี่แทน ไปเลย เหยียดแม่ มึงรอดมาได้ไงลูฟี่เองจริง โอ้ไม่เจ็บเลยเหรอ โอ้ท่านี้แหละ แตกมึง <laughs> สลบอย่างงดงาม โอเค เป็นไงแก้แค้นเขาก็ได้อย่างสุดเบอร์จริงๆงานนี้ ก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับเกม One Piece Pirate Warriors 4 ไอคลิปนี้ขำๆนะเพราะว่า มันมีเกมตัวใหม่เดี๋ยวจะมีเกมตัวใหม่อย่าง One Piece Odyssey ก็ซึ่งทางช่องผมก็คงจะเล่นนั่นแหละคงไม่พลาดแน่นอนเกมนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรขำๆปัญญาอ่อนก็เอามาให้ดูอีกก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมไปแล้วจ้าบ๊ายบายขอบคุณมากครับ